ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจเป็นคำตอบของปัญหา Generation Gap
บางทีเราก็ลืมไปว่าเราเคยเป็นเด็กมาก่อน ช่องว่างระหว่างวัยจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราอ่อนโยนเหมือนน้ำ นิสัยของเด็กอยากรู้ อยากเห็น ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยดูแล เหมือนน้ำที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพนั้น น้ำที่บริสุทธิ์ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส เหมือนคนที่มีแต่ความรักและให้อภัย ทำหน้าที่ของตัวเอง เป็นตัวอย่างที่ดี เหมือนน้ำที่ให้ความสะอาด ให้ชีวิต ให้การเติบโต ช่วยเหลือ และดูแล น้ำอยู่ได้ทุกที่และเพื่อทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนใช้แนวคิดของน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็อยู่ร่วมกันได้ เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ ที่เราก็อยู่ร่วมกันได้เสมอ
นี่คืออีกเรื่องราวดีๆ จากประสบการณ์ส่งมอบถังเก็บน้ำ DOS ที่เราอยากแบ่งปัน